ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่6มกราคม68ลาวพัฒนาออก204 609ครับเลขล่างก็ออก46เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากะ ครับพี่น้อง วันจันทร์ที่6มกราคม2568ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด5กับ6 5กับ6กับมา6เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่งเพิ่น5 6 7 2 3 4เบิ่งพี่น้องเพิ่นไปเน้น52 53 62 63 64เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเลขออก46ครับ เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป กลับตัวไว้เอาไปคู่ตัวกันโชคมานกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะพี่น้อง เอาเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าได้ตัวใดมาตัวใดนะครับ ครับ ใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง วันพุธที่8นะพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูด4กับ5พี่น้อง ชุดวินเพิ่นได้พี่น้องเด้อ ครับ3 4 5 0 1 2นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ4 4 0 4 1 4 2นะครับ5 5 0 5 1 5 2นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ครับ กันพี่น้อง 30 31นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับมักชอบตัวใดเฮาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมากะเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้เฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำ ก็มี42 52ตัวที่บ่เน้นพี่น้อง เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม